ซื้อ อีโปรโมทช่องอีดอก กูมีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดู ปลดปล่อยปีศาจ อุ้ยลุง วิ กอริลล่าโง่
โอ้ยมึงอยู่ไหน ไม่จรวดบินออกนอกแบบแม่ หรือเปล่าวะยังตกอยู่
โอ้ย ช่วยด้วย เฮ้ยมันตีถึงได้ไงอะ ฮะ ชิบหายละ
ล่อมันออกมา
มันมีประวัติตัวหนึ่งอะ มันก็คือไอตัวเนี้ย แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่มันตีไกลมากๆมันคือ Entity เว้ยไม่ใช่เจ้าของเกมไม่ได้สร้าง ชิบหายละ ก็เราเจอดีว่ะ
แต่กูยิงมันตายไปแล้ว
อย่าไปใกล้มันเว้ย
แต่กูยิงมันตายไปแล้ว
เรียบร้อยเครื่องมึงโดนแฮ็ก ไม่ต้องสนใจมันหรอก เราเล่นปกติดีกว่าเด้อ
มึงพูดให้ไอ้ขนตูดกูลุกทำไมอ่ะ
ถ้ามันโผล่มาข้างหลังกูอะเรียบร้อยเลยอะ เสียมานั่งกางเกง สอนทำบัคในชิคเก้นทากิเฮ้ยทำไมมันโผล่มา
อะไรแม่ง
กูเสก
ไม่ได้เสก
กูเสกมันไม่มันมันตีไม่ใกล้มันตีมันตีไม่ไกลกูเสก ทั้งวันแล้วยังไม่พออีกเหรอ